สวัสดีครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาปลดล็อกเครื่องกันนะครับ ลูกค้าส่งเครื่องมาปลดล็อก เครื่องที่ส่งมานะครับจะ ถ้าไม่มีคิวนะครับ ก็จะส่งกลับภายในวันทำเสร็จแล้วก็ส่งกลับภายในวันนั้นเลยนะครับผม ในการปลดล็อกนะครับก็จะทำไม่นานนะครับเพราะผมจะนัดเวลาที่แน่ชัดแล้วนะว่าผมจะใช้เวลาในการทำเท่าไหร่นะครับ แต่ละตัว เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกันนะครับว่าข้างในเป็นรุ่นอะไร ส่งมือถือนะครับ ใช้กล่องขนาดเล็กกว่านี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเท่าที่เคยทดสอบส่งกันมาหลายรอบก็กล่องขนาดเล็กกว่านี้แล้วก็ ห่อที่มันห่อประมาณนี้ก็ได้นะครับปกติ ก็ไม่เท่าที่ทำงานมานะครับ แบบรับส่งเครื่องต่างจังหวัดอย่างนี้ยังไม่เคยเจอที่ว่าเครื่องหายหรือว่าส่งไปแล้วมันเกิดการเสียหายหรือว่ามันจอแตกมันอะไรอย่างนี้ ผมยังไม่เคยนะในส่วนตัวผมนะครับแม้กับผู้ขนส่งเลยนะผมยังไม่เคยเจอปัญหานี้นะครับผม ก็เลยไม่ได้ซีเรียสเรื่องขนส่งเท่าไหร่นะรุ่นนี้เป็น C ห้าสิบ C สามสิบหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมไปดูแชทก่อนนะว่าเขาสั่งงานผมแบบไหนปลดซิมหรือว่าปลดรหัสหรือว่าปลดอะไรครับเดี๋ยวสักครู่ผมไปดูแชทก่อน เพราะว่าโอ้อ่าเพราะว่าเครื่องมันเยอะนะครับท่านผู้ชมเวลา เวลาผมจะทำงานผมก็ต้องมาเช็คก่อนว่ามัน เจ้านี้ส่งมาจะให้ทำอะไรนะครับ อ๋อเมื่อกี้เราพูดเรื่องของขนส่งกัน ก็ขนส่งจะใช้เป็นพวกแต่ของผมจะใช้เป็นขนส่งสีเหลือง อ่าอันนี้เครื่องมันยังไม่ล็อก เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่าเป็นรุ่นไหนนะครับ อ่า เป็น ซี ห้าสิบห้า นะครับท่านผู้ชมนี่เรามี ซี ห้าสิบห้า เป็น ยู ไอ สี่จุดศูนย์ แล้วนะครับเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับตัวนี้ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ สามเจ็ดหนึ่งศูนย์ เป็น Helio จี แปดสิบแปด นะครับ เอ็ม ที เค เราจะมาเช็คสถานะล็อกซิมกันนะครับ ตัวนี้จะล็อกค่าย ผมกดผิดผมกดผิดเอาใหม่เข้าโค้ดใหม่นะครับอันนี้เมื่อกี้มันเป็นโค้ด test test หน้าจอ ต้อง manual test นะครับ ซิมล็อก test ติดเครือข่ายนะครับตัวนี้มันก็จะเขียนอยู่ว่ามันล็อกเครือข่ายอะไรนะครับประมาณนี้ เดี๋ยวขออนุญาตแคปรูปเพื่อไปทำหน้าปกก่อนนะครับ ขอรูปสวยๆนะครับผมนี่มุมนี้นะครับ มุมไหนดี โอเคครับ เขาก็จะบอกว่าโทรศัพท์เครื่องนี้เป็นแบบติดสัญญานะครับหากหมายเลขโทรศัพท์มียอดค้างชำระนะครับ ระบบจะล็อกโทรศัพท์นะครับผมคือเครื่องนี้ที่มันยังไม่ล็อกเพราะว่ายังไม่ได้ติดยอดค้างชำระเกินสองเดือนนะครับหรือว่าอาจจะหนึ่งเดือนนะครับมันแล้วแต่นะครับผม ส่วนมากเขาจะล็อกกันที่ สอง เดือนนะครับ ค้างยอด สอง เดือนแล้วก็สั่งล็อกนะครับ อันนี้เป็นเครือข่ายที่เขาติดล็อกนะครับ SIM lock operator is นะครับ ตัวนี้เขาก็จะบอกอยู่ว่าล็อกเครือข่ายอะไรนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องไทยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลอง เดี๋ยวเรามาปลดกันนะครับ หลังปลดนะครับ ตัวนี้จะไม่มีโชว์ operator แล้วนะครับ จะเป็นขึ้นว่า unlocked นะครับ สามารถใส่ได้ทุกซิมนะครับ โทรออกโทรเข้าได้ปกตินะครับ เป็นการปลดถาวรนะครับ จริงๆแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังกันว่า ผมก็ไม่ใช่ร้านที่ทำทำรุ่นนี้ได้แค่คนเดียวหรอกครับ มันมีหลายร้านหลายเจ้าเลยนะครับ ที่เขารับทำ สาเหตุที่เขาส่งมาปลดที่ผมนะครับ ผมก็ถามว่าทำไมเขาไม่ไปทำร้านใกล้บ้านนะครับ เพราะว่า เขาบอกว่าบ้านเขาอยู่ไกลนะครับ อยู่ห่างจากตัวอำเภอนะครับ อยู่แบบเขตตำบลไม่ค่อยมีร้านมือถืออะไรอย่างนี้เขาก็ส่งมานะครับ ผมก็แนะนำเขาไปปลดร้านใกล้บ้านนั่นแหละนะครับ มันจะได้สะดวกสบายนะครับ แต่ถ้าส่งมากับผมนะครับ ผมก็จะมีการรับประกันหลังการขายให้นะครับ ดูแลให้นะครับ ว่าเป็นการปลดถาวรนะครับ ไม่มีการ re-lock ซ้ำแน่นอนนะครับ อ่าหรือถ้ามัน re-lock ซ้ำก็ปลดฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ แต่ถ้าผมบอกว่าเครื่องไหนที่ปลดไปแล้วถาวรก็คือถาวรไปเลยนะครับ ผมไม่มีเงื่อนไขนะครับ เหมือนเครื่องแท้ทุกประการนะครับทีนี้ ก็ บางทีนะครับ ส่งงานมาปลดกับผม เครื่องนี้อาจจะทำเครื่องนี้อาจจะสอบถามปัญหารุ่นอื่น ผมก็แนะนำปัญหาได้นะครับ ก็มันจะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มปลดกันเลยครับ ผมจะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับ ตัวโปรแกรมที่ผมจะใช้ปลดนะครับ จะเป็น Pandora Tool นะครับเวอร์ชันห้าจุดสี่ นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราปิดเครื่องลงให้สนิทเลยนะครับ เอาสายมาก่อนนะครับ ตัว Pandora นะครับก็จะไม่ใช่ตัวโปรแกรมฟรีซอฟต์แวร์นะครับ เป็นโปรแกรมที่ต้องมีการ activate นะครับ จึงจะสามารถใช้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบ user หรือว่ารูปแบบกล่องแฟลชเป็นบล็อกเป็น dongle นะครับ ก็ว่ากันไปโอเค อ่าตัวนี้นะครับให้เราเลือกเป็นตรงรุ่นเลย ซี ห้าสิบห้า นะครับ หรือถ้าท่านใดนะครับมีโปรแกรมก็สามารถกดทำตามได้เลยนะ หรือหรือถ้าท่านใดสนใจอยากได้โปรแกรมก็ทักเข้ามาในเพจได้นะครับ ผมเราจัดหาให้ได้นะครับ โอเค ทีนี้นะครับ อ่าตัวนี้เลือกเป็นตรงรุ่นเลยนะครับ เรียวมีมันก็มีหลายรุ่นนะท่านผู้ชมมี A plus A ซุด เอ ที ที มี เยอะแยะนะครับ มี บี คิว มีต่างๆนานาครับ เราจะเลือกเป็นเรียวมีนะครับ ตรงรุ่นที่เราจะปลดวันนี้ แล้วก็เลือกเป็น ซี ห้าสิบห้า นะครับ ในเรา ซี ห้าสิบห้า นะครับ ซี ห้า ตรงนี้นะครับ มันมันมันจะมีสองโมเดลนะครับ ขายนอกกับขายไทย สังเกตดูว่ามันจะมี อาร์ เอ็ม เอ็กซ์ สามเจ็ดหนึ่งศูนย์ กับ อาร์ เอ็ม เอ็กซ์ สามเจ็ดหนึ่งหนึ่ง นะครับ ให้เราเลือกเป็น สามเจ็ดหนึ่งศูนย์ นะ หรือถ้าจะให้ดีเลือกเป็นตรงกับในตัวเครื่องของเราเลยนะครับ เพราะบางทีท่านผู้ชมดูคลิปนี้มันอาจจะเจอเป็นเครื่องนอก มันก็เป็นไปได้นะครับ มันมีโอกาสเป็นไปได้ ทางที่ดีก็เลือกเป็นตรงรุ่นตรงโมเดลไปเลยนะ สามเจ็ดหนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วกด select ตรงนี้ไปนะครับ ทีนี้นะครับโหมดการทำงานนะครับ ให้เราเอา IMEI ไว้ก่อนนะครับ นี่ผมเอา IMEI ไว้รอแล้ว อ่ากดปรับไปที่ล็อกนะครับ แล้วก็เลือกเป็น unlock network ตรงนี้เลยนะครับ เมนูเดียวเลยนะครับ ตรงนี้ครับท่านผู้ชมติ๊กตรงนี้เลยนะครับ unlock network แล้วก็ตัวเครื่องเราปิดรอแล้วกดปุ่มบวกลบแช่ไว้นะครับ แล้วก็เสียบสายเข้าไป พอตัวเครื่องนะครับ detect กับตัวคอมพิวเตอร์นะครับ ให้เราปล่อยมือออก อย่างนี้นะครับ ตัวเครื่องก็จะมีการ unlock network นะครับ เราก็ รอตัวเครื่องสักพักหนึ่งนะครับ มันก็จะโชว์ค่าสถานะ โชว์ตัวเวอร์ชันโชว์บิวโชว์อะไรต่างๆนะครับ อันนี้เราติ๊กเป็น read I M E I ไว้นะครับ มันจะ backup security อัตโนมัตินะครับตัวนี้ แนะนำว่าให้ติ๊กคำว่า read I M E I from phone ไว้ด้วยนะครับ อ่า มันขึ้นว่า unlock network done แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ สังเกตดูเมนูนี้นะครับ เมนูข้างล่างนะครับ ตัวเครื่องก็จะเปิดขึ้นมาอัตโนมัติเลยเอาสายได้เลยนะครับ พอ unlock network แล้วก็มันจะใส่ได้ได้ได้ทุกซิมแล้วนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวเรามา test กันนะครับดอกจันสี่เหลี่ยมแปดเก้าสี่เหลี่ยมเป็นโค้ด test นะครับ ตัว direct R ตัว network lock มันยังล็อกอยู่หรือเปล่านะครับ ตรง operator lock นะครับ นี่นะครับ มันก็จะปรับสถานะเป็นคำว่า unlock เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีตัว lock operator อยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็สามารถใส่ได้ทุกซิมเลยนะครับ รองรับทุกเครือข่ายนะครับ ในประเทศบ้านเรานะครับผม ก็ประมาณนี้ครับสำหรับแนวทางการปลดนี้ก็พร้อมที่จะส่งงานแล้วครับ เดี๋ยวผมปรับ build ROM อีกนิดนึงแล้วก็ส่งเครื่องกลับเลยนะครับ ส่งกลับภายในวันนี้แหละนะครับ ผมก็ถ้ามา ส่งเครื่องมาทำรับประกันว่ารอไม่นานแน่นอนนะครับ หรือถ้าใครอยู่ใกล้กันก็สามารถมานั่งรอเอาได้เลยนะครับ ดูผมทำแบบสดๆก็ยังได้เลยนะครับ สามารถทำให้ดูได้เลยนะครับโอเค ถ้าใครมีโปรแกรมก็สามารถลองไปนำไปปรับเปลี่ยนประยุกต์พลิกแพลงได้นะ เพราะว่ามันสามารถ ทำได้หลายรุ่นนะครับผมโอเคครับ ฝากกดติดตามหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะ ทำคลิปแนวทางการปลดขึ้นไปให้รับชมเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมันจะมีการปลดแบบไม่ใช้คอมก็มีนะครับ ปลดรหัสปลดเมลแบบไม่ใช้คอมนะครับผม โอเคครับไว้กันต่อกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผม